ขอมีทะเบียนบ้านใหม่ ย้ายเข้า ย้ายออก ทำยังไง ไปดูกัน
สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีการปลูกบ้านแล้วยังไม่ได้มีการกำหนดขอเลขที่บ้านนะคะท่านสามารถนำเอกสารหลักฐานไปยื่นคำร้องได้ที่ฝ่ายทะเบียนสำนักงานเขตที่บ้านของท่านตั้งอยู่นะคะเอกสารหลักฐานที่ท่านต้องใช้ได้แก่ หนึ่ง ใบอนุญาตปลูกสร้างตัวจริงนะคะ สอง สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ถือใบอนุญาต สาม สำเนาโฉนดที่ดินนะคะเอกสารหลักฐานเพียงสามข้อนี้ท่านก็สามารถยื่นคำร้องขอกำหนดเลขที่บ้านได้แล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีเล่มทะเบียนบ้านอยู่แล้วมีการกำหนดเลขที่บ้านแล้วหากเล่มเกิดการชำรุดหรือสูญหายท่านสามารถยื่นคำร้องขอออกเล่มทะเบียนบ้านใหม่ได้ที่สำนักงานเขตโดยฝ่ายทะเบียนของกรุงเทพมหานครทั้งห้าสิบเขตนะคะแต่ท่านต้องไปนะเขตที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะการออกเล่มทะเบียนบ้านท่านต้องนำเอกสารหลักฐานดังนี้ไปนะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านที่ระบุในเล่มทะเบียนบ้านนะคะ สอง ค่าธรรมเนียม สามสิบ บาทในการยื่นเรื่องเพื่อออกเล่มทะเบียนบ้านใหม่นะคะเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถนำเล่มทะเบียนบ้านไปใช้ได้แล้วล่ะค่ะ กรณีมอบอำนาจนะคะถ้าท่านไม่สามารถมาดำเนินการด้วยตนเองท่านสามารถมอบให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนได้โดยเอกสารที่ต้องใช้ หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจนะคะส่วนนี้ท่านต้องติดอากรสแตมป์นะคะสิบ บาทส่วนที่สองได้แก่สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบนะคะส่วนที่สามได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของผู้รับมอบเพียงแค่นี้ท่านก็สามารถมอบอำนาจให้แก่ผู้อื่นมาดำเนินการแทนท่านได้นะคะ หลังจากที่ท่านได้แจ้งความประสงค์ขอแจ้งย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านที่ท่านมีชื่ออยู่ท่านสามารถนำใบย้ายมาแจ้งย้ายเข้าต่อสำนักทะเบียนที่ท่านประสงค์จะย้ายเข้าโดยผู้ยื่นคำร้องได้แก่ตัวผู้ประสงค์จะแจ้งย้ายเข้าเจ้าบ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจหรือมอบหมายจากเจ้าบ้านโดยเพียงนำเอกสารหลักฐานดังนี้ หนึ่ง ใบแจ้งย้ายที่ท่านได้จากสำนักทะเบียนต้นทางที่ท่านแจ้งย้ายออกมา สอง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำร้อง สาม ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่ประสงค์จะแจ้งย้ายเข้าแจ้งย้ายเข้าจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีความประสงค์จะแจ้งย้ายชื่อออกจากเล่มทะเบียนบ้านท่านหรือเจ้าบ้านสามารถยื่นคำร้องณสำนักทะเบียนที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะเพียงนำเอกสารหลักฐานดังนี้นะคะ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำร้องนะคะ สอง เล่มทะเบียนบ้านฉบับจริง สาม ที่อยู่ที่ท่านประสงค์จะแจ้งย้ายเข้า เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถยื่นคำร้องแจ้งย้ายตัวเองออกจากเล่มทะเบียนบ้านได้แล้วค่ะ กรณีที่ท่านหรือเจ้าบ้านไม่สามารถมายื่นคำร้องได้ด้วยตนเองนะคะ ท่านสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนได้ โดยใช้เพียง หนึ่ง หนังสือมอบอำนาจที่ติดอากรสแตมป์นะคะ สอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบอำนาจ สาม บัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจ ท่านนำเอกสารหลักฐานเพียงแค่นี้ไปยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนณสำนักทะเบียนที่ท่านมีชื่ออยู่ ก็สามารถแจ้งย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านได้แล้วค่ะ กรณีการแจ้งย้ายที่อยู่ปลายทาง ผู้แจ้งย้ายที่อยู่ปลายทางมาพร้อมกับเจ้าบ้าน โดยนำเล่มทะเบียนบ้านฉบับจริง พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนไปยังสำนักทะเบียนที่ประสงค์จะแจ้งย้ายเข้า ทั้งนี้หากไม่สะดวกที่จะเดินทางไปด้วยตนเอง สามารถยื่นคำร้องผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ได้ โดยทั้งตัวผู้ยื่นคำร้องและเจ้าบ้านต้องโหลดแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี ผู้ยื่นคำร้อง ยื่นคำร้องผ่านแอปไทย ไอ ดี ในหัวข้อการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง หลังจากผู้ยื่นคำร้องยื่นคำร้องแล้ว ทางเจ้าบ้านจะได้รับข้อความในการกดยืนยันที่จะรับแจ้งการย้ายเข้า หลังจากการแจ้งการย้ายเข้าเสร็จสมบูรณ์ เจ้าบ้านก็นำเล่มทะเบียนบ้านมาติดต่อสำนักงานเขต เพื่อปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการแจ้งย้ายที่อยู่ด้วยตนเองค่ะ